ไปปล่อย ปล่อยแม่
มันขึ้นปะ เอาไปตรงกลางก็ได้เอาไปตรงกลางก่อนเดี๋ยวไม่ได้ถือนั่นเดี๋ยวไม่ได้ถือกันต้นยูคาเอาไปทางพุ่นก่อนถอยไปทางพุ่นก่อนเด็กน้อยถอย
เดี๋ยวหน่อยไป
เอาไปทางพุ่นเอาไปทางอีหนุ่ยเอาไปทางอีหนุ่ยมันสิไม่ได้ถือต้นยูคา เออ
เอา
ถอยไปอีกถอยทางอีหนุ่ยอีกถอยอีหนุ่ยอีกลงมาทางนี้
น้ำมันหยอดใส่อีกส่งให้มันติดต้นยูคาเนี่ยน้ำมันหยอดใส่อีกครับ
ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยทางพุ่นอีกถอยไปทางอีหนุ่ยอีก
ปล่อยปล่อย
เอากันเอากัน
หนึ่ง
ไป
สอง
ไป
เอ้ยหอมบุญวันเด้อ ไปไปไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปไปไป ไปงามๆเด้อ ไปเอาไป
ตะพวกวัดทิศมาเนี่ย ตะพวกวัดทิศ
ไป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 
ไปไปไป
อีสานอินดี้
สวัสดีครับผมวันนี้ครับอีสานอินดี้ Channel นะพี่น้อง ครับผมทางเตอร์เห็นนะครับผม
เราอันกงมาคมครับผม
เรานี่ผมก็พาไป ยังไหม
กะสิเราเนี่ยล่ะ
บอกพาไปยังไหม
พาไปเห็ดกง
เฮ็ดกงยังครับผม
กงมาโคมครับผม
ผมโคมแล้วพี่น้องนี่เฮากำลัง ตัดไม้ไผ่นะพี่น้องนี่ครับผมจานสิงห์ครับจานสิงห์ ครับผมมาดีพี่น้องนะครับผม จานสิงห์ครับจานสิงห์ครับผมครับดรทางเตอร์เอาผ้าดีๆนะไปนั่นน่ะ ผ้าไป เห็ดบุคมครับผม เห็ดโคมลอยครับผม เดี๋ยวตอนนี้เฮากำลังสิเอาผ้าอันผ้าเอาไม้ไผ่ไปเห็ดกงนะครับ เห็ดกงหรือว่าเห็ด
มาจับให้
วงโค้งๆนะครับ
จับพี่ไหม
เนี่ย
จับจังหันมาจับพี่ไหม
นั่นปล่อยเลย นั่นปล่อยไหมพี่เอาพี่
โอ้ย จับไว้
เออรอไปยังดอก นี่ครับผมกำลังพายไผ่แล้วพี่น้อง แล้วเขาก็สิเล้านะครับ โค้งงามๆแล้วก็เขาก็สิไปติดกระดาษนะครับแล้วก็เฮ็ด เดี๋ยวคอยเบิ้งกันอีกทีหนึงนะครับ ว่าไอ้ตอนเฮ็ดติดกระดาษติดกาวแล้วก็ เฮ็ดเขาเรียกว่าบกโคมนะครับ มันเป็นยังไงนะครับโคมไฟโคมลอยบ้านเฮานี่แหละครับผมอนุรักษ์ไว้นะครับว่าซึ่งมันนี่ก็ หาเบิ่งยากแล้วนะครับ ซึ่งมันนี่คนก็สิมีแต่แบบไปซื้อสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าแบบนั้นมัน ลอยบ่โดนนะครับก็เดี๋ยว เราก็เลยแบบอยากอนุรักษ์ วัฒนธรรมวิถี อีสานก็เก่าไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับทางช่อง YouTube เฮานี่แหละครับผมอีสานอินดี้ Channel ครับผม แล้วติดตามนำกันต่อไปอีกครับผม พี่น้อง หลังจากพาหลังจากไอ้นี่แล้วครับล้อแล้วนะเขาก็มาล่นไฟนะพี่น้อง ล่นเด้อขนาดว่าแมนบ่แมนเอาเผาเด้อ <laughs> เดี๋ยวผมทางเตือนกำลังล่นอยู่ครับ
นี่
นี่ครับผมเสี้ยนเหลาไม้ไผ่เขาเนาะ
ของแท้อยู่แล้วเนี่ย
กำลังร่นไฟนะครับให้มันอ่อนนะเขาสามารถเข็ดให้มันเป็นวงกลมหรือว่าโค้งได้นั่นเองนะพี่น้องเราไม่มันก็สิบ่หักนะครับการร่นไม้ไผ่นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ครับผมแล้วมาเบิ่งทั้งพี่นะพี่น้อง ครับผมจานแปงครับจานแปงครับจานสิงห์นะครับกำลังติดกระดาษอยู่พี่น้องเดี๋ยวอะไรมานะ
เฮ้ยจักคือกัน
สวัสดีพี่น้องหน่อยได้หน่อย
เอาดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม นี่ครับจานสิงห์นะครับกำลังติดกระดาษอยู่พี่น้อง เอาใจให้โคมนะครับผม โคมลอยเทออกพรรษานะครับวันนี้ นี่ครับผม
ไปลักรถผู้ใดไม่ขี่เล่นกับเด็กหน่อย
รถอบตใช่ไหม รถเจ้าภาพแหละเจ้าภาพ <laughs> นี่ก็มันนี่ก็มี งานสีดำนะครับในหมู่บ้านเฮานะครับก็ ส่งสการเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้เฮาก็เลย พากันตั้งใจว่าอันสิพากันเฮ็ดประโคมนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานเฮาไว้นะครับพี่น้อง เพราะสมัยนี้หายากนะครับที่คนที่ เฮ็ดนะครับส่วนมากที่มีแต่ไปซื้อนะครับสำเร็จแล้วก็ลอยโลดนะครับ ซึ่งเฮ็ดแบบนั้นมันได้บ่โดนครับผมลอยขึ้นบ่โดนครับ ก็อยากเฮ็ดแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับอีสานอินดี้ Channel เฮาครับผม ฝาก
สิได้จดจัด
เป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ออกไปให้ ทีมงานเฮาเนี่ยนั้นเด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดอยู่ทางไกลทางไกล เฮ็ดงานจากบ้านมาไกลก็เบิ่งเฮาแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆได้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้เฮาเฮ็ดหยังให้เบิ่งนะครับ หรืออยากเห็นเฮาเฮ็ด อีหยังในรูปแบบใดนะครับที่เขาเป็นอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง กำลังติดกระดาษอยู่นะครับผม เป้าหมายของเฮาก็เฮ็ดประมาณ60แผ่นนะพี่น้อง ลูกโคมก็สิใหญ่เติมแล้วพี่น้องแล้วค่อยมาติดตามบรรยากาศไปพร้อมๆกันอีกทีหนึงครับนี่ครับกระดาษทั้งซื้อมาแล้วนะครับ กำลังติดกาวอยู่พี่น้อง นี่ครับจานแปงกับจานสิงกำลังพากันติดนะครับ เดี๋ยวค่อยชมกันอีกพี่น้อง ตอนประกอบเป็นลูกเราสิง่ายทำไหนนะพี่น้องครับผม เขาก็สิบอกไม้เขาก็60แผ่นนะพี่น้องโคมลอย หรือว่าโคมไฟนะพี่น้อง60แผ่นครับผม แล้วมันจอดจานกันครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นใส่แล้วพี่น้อง นี่ครับเขาเห็นใส่เทียนนะแม่นปะเออมาใส่เทียนปะ มาใส่เทียนครับผม นี่ครับผมนี่เอาให้เป็นใส่ครับ ตอนนี้กำลังติดกระดาษไปได้หลายเติมแล้วพี่น้องนี่ครับผมจานแปงครับจานแปง
เอาเลี้ยว
ไหนมาทานเนาะ
มาทัน
มาทานครับผมนี่ครับผมจานสิงครับผม
ครับผม
นี่ลูกพี่ใหญ่ครับผมนะครับ
ครับผมดิ
อาจารย์ที่ไหนครับผมที่ไหนตัวนะพี่น้องอาจารย์เขาเอิ่นกันอยู่ในบ้านนี่ครับ
เอาวางแล้วเหรอเนี่ย
นี่ครับตอนนี้กระดาษก็ได้หลายแผ่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจะประกอบกันนะครับ วันนี้จุดตะโพกตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่ เด็กหน่อยนะครับกับเป็นเด็กหน่อยนะครับจุดตะโพกในบ้านนะครับ
สมัยเขาเรียนเนาะ ตะโพก
ของเฮาเนี่ยไปดัดแปลงเตี้ยวอยู่ดิจนมันได้เลย
ดัดแปลงบนพอไหนที่มันดึกใส่กันนี่มันจัง
นี่ครับผม นี่ครับผม
อืม
ติดกระดาษนะพี่น้อง
มันคือมัน
เส้นแปลงครับผม
ไปมันก็ตรงได้สิ
จานแปลงครับ จานสิงห์นะครับ
มันเนี่ยติงไว้นะ แม่น
มันปิวจี
วันนี้กำลังเนี่ย
อ๋อเห็ดอยู่ศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะพี่น้อง ครับผมนี่ก็ ประมาณเกือบ6 โมงแล้วครับผม
ที่ เอมันติดไปแล้วไหนเอ
ครับผมตัวนี้ก็ เริ่มสิค่ำเล็กน้อยแล้วนะพี่น้องเนาะนี่ครับเขาได้แผ่นแรกแล้วพี่น้อง อันนี้คือ10แผ่นแรกครับพี่น้อง นี่ครับยาวขาดลาดเลยครับผม ครับผมแล้วก็ต่อไป10แผ่นต่อไปแล้วครับ ก็ต่อให้ครบ 60แผ่นนะครับค่อยๆมาต่อกันอีกทีนึงครับ
เป็นจุด เอาว่างบีบออกได้ที่ไหน
พี่น้องอาจจะมืดแล้วนะครับการที่ค่ำแน่น้อยตอนนี้มันไม่ไฟนะพี่น้องพูดไฟอยู่ในผุนครับผม
น้อง มันแข็งแล้วไม่ได้หย่อน จับ
นี่ก็ที่
เอาได้เดี๋ยวบ่ขาดบ่ขาด
เหมือนจักน้อยครับผม
ถ้าไปถึงบ่แข็งกันตีกันเลย
นี่ครับผม
คือมันแยกออกนะ
นี่ท่านดรครับกำลังวิจัยครับไอ้นี่เขาอยู่ครับผม ไอ้ไม่เลี้ยวกันนะเขาจะไปต่อขึ้นผุน นี่ครับผม อันนี้ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับโคมลอยเฮานะครับผม ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม
แยกอีก
คนละไม้คนละมือเนาะพี่น้องเป็นภาพมิติอีกหนึ่งที่แบบ มีความสุขและก็ภาคภูมิใจนะครับที่ได้พากันได้คิดไอเดียนี้ออกมาน้ำกันครับอนุรักษ์ไว้นะครับเป็นวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานะครับ
เอาไว้สิแล้ว ไว้นะ ไว้มันติดกัน
เมื่อนี้หายากนะครับหาเห็นยากนะครับเมื่อนี้ที่เฮ็ดแบบนี้นะครับเราก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับ
มันแข็งนะ เดี๋ยวว่า
กลุ่มอีสานอินดี้ Channel เฮานะครับผม
ที่บอกตัวนี่
ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ไว้นำเด้อครับพี่น้องผู้ใดถูกใจก็เลย
แต่ว่าช่วงนี้อย่าไปหาปักตะไคร่นะครับเด้อ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปปักตะไคร้ครับ
บ่มีจักบาทไอ้กินไปเสียเวิร์ดกันยังมันขึ้นนี่ไหม
น้ำมันกำลังถ่วมอยู่เดีครับผมอันนี้ยอครับพ่อยอครับผมพี่น้อง
แต่ไปส่งไอ้นัด
ยังจวดจานกันอีกครับผม นี่พี่น้องกำลัง ต่อประคมและเง่านะพี่น้องนะนี่ครับผม
ไปไล่กินมาแล้วนะ
นี่จานด็อกเตอร์ครับจานแตงครับผม จานสิงห์ครับจานโต้ยครับอยู่ร่วมกันเบิดครับผมยังครบสมาชิกอยู่ครับแต่ว่าแสงไฟอาจจะพอๆเลยนะครับ นี่กำลังนี่ครับ ติดไล่เง่านะพี่น้อง นะครับผมติดไล่เง่าได้แผ่นที่3แล้วนะครับกำลังเริ่มแผ่นที่3ครับผม
เดินทางมาเลย
ทั้งเบิดก็ต้องเป็น6แผ่นนะครับ6แผ่นเง่านะครับ6เส้นเง่าครับผม เอาพี่น้องจังมาเบิ่งตอนใส่กรงกันอีกทีนึงครับผม
โอ้
ครับผมพี่น้องตอนนี้ ติดครบแล้วครับ60แผ่นครับต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแต่เขาจะเอาใส่กรงนะพี่น้อง ใส่กรงไม้ไผ่ด้วยครับประมาณกรงขังนกด้วยครับ แต่ผมแสงอาจจะพ่อนะครับพี่น้องมันมืดแล้วนะครับมันค่ำแล้ว แสงอาจจะพ่อวันใดนะครับผม เราค่อยชมบรรยากาศตอนนี้เขาเอาใส่กรงน้ำกันอีกทีนึงครับ กรงตอนนี้คือกรงวงไม้ไผ่ที่เขาเหลาไว้แล้ว ครับผม อ๋อ นี่ครับผมกำลัง ต่อกันครบแล้วนะครับ60แผ่นครับผมต่อกันครบแล้วแล้วเขาจะพับแล้วก็ตัดเป็นดากนะครับบอกไงตัดเป็นตูดนะครับ ตัดเป็นดากนะบอกไงพี่น้องเอาไปเอาภาษาอีสานเขาตัดดากก่อนนะครับผมเฮ็ดดากก่อน แต่มีเทคนิคในการพับแล้วก็ตัดดากอีกทีนึงครับพี่น้อง มองที่ยากที่สุดของบักโค้งก็คือมองดากนั่นแหละครับผม เป็นเทคนิคนะครับผมเดี๋ยวคอยเบิร์ดกันอีกทีนึงครับผม ครับผมพี่น้อง กำลังสิประกอบแล้วนะครับหลังจากเขาติดครบแล้วกำลังพับทบเครื่องนะครับกำลังสิประกอบนะครับ
เอาเป็นลูก
ประกอบให้เป็นลูกนะครับเป็นก้อนด้วยกันนะพี่น้อง
ดากแล้วค่อยงาม
แสงก็เสียบ่หลายนะพี่น้องแสงมืดนะครับตอนนี้ไฟบ่ค่อยแจ้งมาไหนนะครับพี่น้องอาจจะมืดจักหน่อยครับผม ตอนนี้ เอาไอ้ทบเครื่องนะพี่น้องนี่ทบเครื่องให้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะกงมาใส่ครับผมพี่น้อง ไอ้ลูกบักโคมบักแง่หนึ่งครับผม ประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับไม่ได้เฮ็ดนะครับผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับอยากเฮ็ดอีกนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ในความทรงจำเสมอมาอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง เมื่อนี้ได้โอกาสดีนะครับก็เลย ร่วมตัวกันนะครับมีความคิดเดียวกันนะครับก็เลยลงมือเฮ็ด นะครับร่วมกันอีกทีหนึ่งนะพี่น้องครับผม บักโคมนะครับผมเฮ็ดบักโคมพี่น้องครับผม นี่ครับผมพี่น้องกำลังพับดากนะครับพับเฮ็ดดากบักโคมพี่น้องครับผมนี่ เป็นสูตรวิธีการเฮ็ดตูดนะครับมีตูดบักโคมพี่น้อง ว่ามันเหมือนจังเลยครับขอเอาให้เลยด้วยนะครับผมว่าแสงไม่พอนะครับผม ตอนนี้ไม่มีไฟนะครับหลอดไฟทั้งในครับพี่น้องรถก็จอดขวางนะครับ นี่ครับผม แต่ว่า เขาเห็นอยู่หม่องนี้นะครับเขาเริ่มต้นหม่องนี้แล้วเขาก็เลยต้อหม่องนี้ให้มันแล้วนะครับพี่น้องนี่กำลังพับนะครับพับแล้วเพื่อที่ตัดเห็ดดากนะครับ หม่องสำคัญที่สุดก็คือเห็ดดากของโคมเลยพี่น้อง เป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับ ที่ว่าเขาต่อกันเป็นแผ่นทุกแผ่นแล้วที่ว่ายากแล้วนะครับแต่ว่าเห็ดดากก็ยากกว่าอีกนะครับ ถ้าเขาตัดบ่ดีเขาตัดผิดมันก็มันรูปทรงมันก็จะผิดไปเลยนะครับถ้าเขาเฮ็ดผิดพลาดนะพี่น้อง
ดึงเลย ดึง
เนี่ยพอดีเขามีอาจารย์เนนะครับผม
เอาครับพับไปอีก
อา จารย์ต้อยนะครับผมนี่มามอบวิชาให้ครับ น้องๆนะครับในหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จำวิธีการไว้นะครับผม ครับผม
ป้องตะโพกคือ
เสียงตะโพกตุบตับตุบตับนะครับ
อ่ะ
ว่า
วัดน่าเสมอ
อยู่ทางวัดพระเจ้ากำลังเวียนเทียนอยู่นะครับผมตอนนี้เขากำลังเฮ็ด บักโคมอยู่ในศาลามันในหมู่บ้านนะพี่น้อง อนุรักษ์ไว้นะครับเป็นตัวอย่างที่ ให้เฮ็ดให้กับคนรุ่นใหม่นะครับ คือว่าผู้ที่เคยเฮ็ดเคยทำมาแล้วได้เบิ่งได้เห็นอีกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันก็หายไปโดนแล้วนะครับในสังคม อีสานสมัยใหม่นี้นะครับ ก็อยากอนุรักษ์ไว้นะครับผมอยากเฮ็ดให้ได้เห็นนะครับ วิธีการนะครับการ ลงมือทำว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ
พอดีละ
การที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ เมื่อเราจะไปสื่อสำเร็จแล้วก็ไปจุดใดกันแต่ว่า ความรู้สึกความหมายความสำคัญมันก็คนละแบบนะครับผม
ไกลจริง
เออไงตัด เออตัดเลย
มันเจ็ดพันนี่บ่ นี่หลอดห่วงนี่บ่
ตัดเลยตัดน้ำฟอง ตัดมัน
โอ้ยเป็นเรื่องนอนแข่งหลอดห่วง
เดี๋ยวผมกำลังตัดนะครับตามสูตรนะพี่น้อง ตามสูตรอาจารย์ใหญ่ครับผมอาจารย์โต้ยนะพี่น้อง อาจารย์สิงห์กำลังตัดให้ครับ แสงอาจสีมืดจังหน่อยครับผม
เออ
นะครับกำลังตัดนะครับพี่น้อง
เงี้ยวเถอะ เจ็บจากการตามมันอยู่
นี่ครับผม พี่น้องจากที่เขาตัดแล้วครับกำลังมีท่ากาวนะพี่น้องครับผม นี่ครับผมก็จะได้ออกมาเป็นทรงแบบ
นี่จริง
สองภูเขานะพี่น้องนี่ครับผม
เนี่ยไปจูดอ่ะ
นี่เป็นสองภูเขาพี่น้อง นี่ครับผมกำลังติดกาวนะพอดีติดตูดนะครับเห็ดดัก
เนี่ย
มาโค้มนะพี่น้องเนาะ
โจมเส้นเนี่ยกูจับมันบอกกัน
นี่จะเป็น
นี่บังไฟบังไฟ
สองภูเขาครับผม
บังไฟบังไฟจุดเลย
กำลังติดกาวนะพี่น้อง
บังไฟยังจุดเลย
ตัวเก็บรายละเอียดครับผม
แต่กูอ่ะ
เหยียบ 40,000หมดได้เสียตัวนี้นี่
นี่ครับผม จานสิงห์ครับกับจานแปงครับกำลังพันใส่นะครับพี่น้องนี่ ข้างในเขาก็ได้จวดจ้าแล้วครับประคม ไงเขาครับผม60แผ่นนะพี่น้อง เน้นๆเลยครับผม เพื่อชดเชย10 ปีที่แล้วนะครับ ครั้งล่าสุดที่เขาเฮ็ดเนี่ยก็คือ10 ปีที่แล้วนะพี่น้องไม่มีโอกาสได้เที่ยวนะครับ ต่างคนต่างไปเฮ็ดงานไปหาเรียนไป ทำมาหากินนะครับต่างบ้านต่างเมืองนะครับนี่วันนี้โอกาสดีนะครับผมอีสานอินดี้ Channel ครับจัดให้ครับผม หมดโคมร้อยนะครับผม60 แผ่น เดี๋ยวไปจะเบิ่งตอนชมกันพี่น้องว่ามันจะขึ้นเดี๋ยวสิใหม่ก่อนครับผม ครับผม มาฐานครับผม
นะครับ
ผมพี่น้องนี่โคมใหญ่ครับกำลัง สิไปจวดจาดแล้วครับผม กำลังสิออกไปวัดแล้วนะครับผม
ไปอะไรนี่แหละ
ไป พบเลย
ครับผมจวดบุคคลกันพี่น้องครับผม
มาทานมาทานอีสานอินเดียผม
มาทานครับผมมาทานครับ ไปจวดบุคคลกันพี่น้องวันที่เนี่ย รอเวลานี่มาตั้งแต่หัวแล้วครับผม ไปครับผม ติดไถแล้วนะครับพี่น้อง ที่นี่เขากำลังอูดควันนี่นะครับผม
ดูไว้ดูไว้
นี่ครับผม
โอ้ยล้มไหม
ว่าเป็นยังอูดไปก่อนรอจังหวะรอจังหวะดีๆให้มันขึ้นคักๆรถให้มันตึงคักๆรถ
หน่อย
ลวดจ่ายไปเลยครับผมนี่โอ้ยางงามเลยพี่น้อง60แผ่นนะครับผม
หัวแหไปทั้งที
สมกับ ตั้งใจพากันเฮ็ดนะครับ
ตั้งแต่มันล้ม
เอาเลือกเอาไส้นะครับมาหาสู่หมู่บ้านพี่น้องป้องปลายของเฮานะครับผม
ดับดับไปเลย
หมู่11ของเฮามื้อนี้นะครับ
ดับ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 ไปนั่น
นี่ครับผม อูดโฟม นะครับผม
ถูกไหมปล่อยไปเลย
โฟมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
รถไปลงไหมไปปล่อย ปล่อยไหม
มันขึ้นปะ เอาไปตรงกลางกันเด้อเอาไปตรงกลางก่อนเดี๋ยวไม่ได้ถือกันนั่นเดี๋ยวไม่ได้ถือกันต้นยูคาเอาไปทางพุ่นก่อนถอยไปทางพุ่นก่อนเด็กน้อยถอย
เอ็มไป
เอาไปทางพุ่นเอาไปทางอีหน่อยเอาไปทางอีหน่อยวันนี้ไม่ได้ถือต้นยูคา
นี่น้อยเนี่ย
เออ
แง่ใส่อีกแง่ใส่เรื่อยๆ
ถอยไปอีกถอยทางอีหน่อยอีกถอยหน่อยอีกลงมาทางนี้
น้ำมันหยอดใส่อีกต้องยกให้ติดต้นยูคาเนี่ยน้ำมันหยอดใส่อีกครับ
ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยทางพุ่นอีกถอยทางอีหน่อยอีก
ไปเลย
เออ
ปล่อยปล่อย
เอากันมันลงแล้วไปเลย
สอง
ไป
เฮ้ยห้องบุญวันเด้อ ไปไปไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปไปไป ไปงามๆเด้อ
ใส่ใส่ใส่น้อยพวก
ไปเอาไป
ใส่น้อยทั้งเบา
ตะพวกมัดทิศมาเนี่ย ตะพวกมัดทิศ
ไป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 
ไปไปไป
อีสานอินดี้